สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงเล็ก ราคาถูกวิวภูเขา 360 องศานครนายกค่ะ แปลงนี้ขนาด 81 ตารางวานะคะ อยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก จากทั้งหมด 11 แปลงนะคะ ตอนนี้เพื่อนบ้านทยอยสร้างบ้านกันหมดแล้วนะคะ ระบบสาธารณูปโภคครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปา แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นบ้านแล้ว 3 หลังค่ะ แปลงที่ว่างอยู่ก็คือเป็นแปลงที่ 2 นะคะ ด้านหน้าโครงการที่รถวิ่งผ่านนั้นเป็นที่ดินชุมชนค่ะ แปลงแรกนะคะ ท่านเจ้าของสร้างเป็นบ้านสวนนะคะ ขนาด 81 ตารางวา ตอนนี้ว่างเป็นแปลงที่ 2 นะคะ ขนาด 81 ตารางวาค่ะ เพียงราคา
818,000
818,000 บาทนะคะ มีมาไม่บ่อยนะคะ ที่ดินแปลงเล็กวิวภูเขาอยู่ในชุมชน พิกัดตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สนใจดูที่ดินแปลงนี้แจ้งแม่อุ๊เลยค่ะ